คุณมงคลค่ะจากชลบุรีนะคะ
ครับ
เป็นหนี้ธนาคาร สวัสดีค่ะคุณมงคลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณมงคลเป็นหนี้ธนาคาร แล้วอยากให้เราช่วยเหลืออะไรเหรอคะ
คือที่ผมฟังดูในรายการนะก็บอกว่ามันมีการ ลดดอกลดต้นหรือว่าอะไรอะ อะไร เขาเรียกว่าอะไรหักลบกบหนี้อะไรเนี่ยได้เนี่ย
ธกสเหรอคะ
คุณมงคลเป็นหนี้ธนาคารอะคุณเป็นหนี้ธนาคารอะไร
นี่ตรงนี้ผมส่ง ธนาคารกสิกร4 ล้านฝ่าครับ ส่ง
กสิกร
กสิกร
อยู่เดือนละ 32,000
ไทยเอ
อ๋
มันคนละอันกับ
ทีนี้ว่า
อ
ธกสเนาะ
ผมไม่มี อะไรเหรอ
ครับ
ทีนี้ผมมีเงินบำนาญอยู่ประมาณ20,000 ฝ่า
ครับ
ก็มีเงินเก็บอยู่บ้างก็ส่งมาทุกเดือนทุกเดือนเดือนเป็นมัน10 เดือนแล้วที่เป็นเงินไม่พอจะส่งอ่ะ อยากจะขอผ่อนลดให้ผ่อนต่ำน้อยกว่านี้ได้ไหมช่วยหาวิธีการแก้ไขให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
รีไฟแนนซ์อย่างเงี้ยพี่ถนอม
โอเค พี่ไปทำไปกู้กสิกรมาทำอะไรพี่เนี่ย
ก็ซื้อขายที่ดินแต่ก่อนทำธุรกิจเรื่องการซื้อขายนี่แหละ
อืม
แล้วก็สร้างโรงงานแล้วก่อนผมมีธุรกิจหลายอย่างไง
ค่ะ
ครับ
มีธุรกิจตั้งโรงงานโรงเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ย มันทำธุรกิจมาเป็น10-20
คืออย่างนี้พี่มงคล
ปีแล้ว
จริงๆจริงๆพี่มงคลน่ะไม่ควรถามผมพี่ทำธุรกิจพี่ก็ควรจะทราบว่าต้องทำยังไงในกรณีที่เป็นหนี้แล้วเราทำท่าจะผ่อนลำบากอยากให้ผ่อนน้อยลงถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ
คืออย่างนี้โดยหลักแล้วเนี่ยนะก็คือต้องไปปรับโครงสร้างหนี้ยืดให้มันยาวขึ้น ปรับโครงสร้างคือผ่อนให้น้อยลงก็คือยืดให้ยาวขึ้นสมมติพี่ผ่อน10 ปีผ่อนอยู่32,000บอกไม่ไหวอะตอนเนี้ยนะเศรษฐกิจอย่างนี้เดี๋ยวรอเศรษฐกิจมาอีกนิดนึงขอผ่อนเป็น15 ปีได้ไหม
อืม
งวดมันจะยาวขึ้นพี่ก็ผ่อนน้อยลง
แล้ว
อันนี้คือวิธีการก็คือปรับโครงสร้างหนี้นี่หนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ว่ามันธนาคารคุย
นะครับ
อายุ
กับผมแล้วบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อย่างเดียวเนี่ย
ถ้าเขาไม่ได้เขาก็ไม่ยอมอ่ะทีนี้อีกอันหนึ่งนะพี่นะ
ผมก็เลย
บางทีเราลืมคิดครับ ไอ้การที่เราปรับโครงสร้างหนี้แล้วยืดหนี้บางคนคิดว่าดี ดีสำหรับคนไม่มีตังค์
อือหือ
มีไม่พอก็จำเป็นต้องยืดเพื่อรักษา
ค่ะ เงินในกระเป๋าตัวเองให้มัน
ไม่ใช่ รักษาอะไรทรัพย์ที่อยู่กับธนาคารอะจำนองเขาอยู่อะ
อืมไม่ให้หลุดใช่ไหมคะ
เออใช่ แต่ว่าต้องไม่ลืมนะครับ ไอ้การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยยิ่งจ่ายน้อยเนี่ยดอกเบี้ยมันสูงครับ
ปริมาณหนี้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับดอกเบี้ยมันสูงมากครับเพราะงั้นถ้าเราไหวเนี่ยก็ต้องพยายามว่าโอเค
กัดฟันส่ง
ใช่ พี่เอาอะไรไปจำนองอ่ะ
ที่ดิน
พี่ลองรีไฟแนนซ์ดูก่อนไหม
ทำไงนะ
อืม รีไฟแนนซ์ไงพี่ไปหาแบงก์อื่นนะบอกว่าเนี่ยผมอยู่กับแบงก์นี้ตอนนี้ผมจะมากู้ไปอีกแบงก์หนึ่งขอรีไฟแนนซ์น่ะนโยบายรีไฟแนนซ์มันก็มีกันทุกแบงก์อ่ะ
รีไฟแนนซ์ก็เมื่อกี้ปรับโครงสร้างหนี้
พี่คุยแบงก์อื่นนะพี่เอา
ลองเปลี่ยนแบงก์ดู
มี
หนี้ของนี่
อายุปั่น
กลัวเรื่องอายุค่ะพี่ถนอม
อ่ะมันหลักทรัพย์อ่ะพี่หลักทรัพย์ของพี่อ่ะมันมีเท่าไหร่แล้วหลักทรัพย์ของพี่10 ล้านเป็นหนี้อยู่สี่อ่ะใครไม่สนใจแล้ว
อืม
หรือถ้าพี่มีลูกก็ลูกกู้ร่วมกันรีไฟแนนซ์นะรีไฟแนนซ์ก็คือจากแบงก์นี้ไปมันจะได้ดอกเบี้ยถูกลงไงครับพี่การรีไฟแนนซ์เนี่ยลองดูครับลองไปคุยกับแบงก์อื่นดู
อ่าครับครับครับ
ถ้าแบงค์นี้ไม่ยอมปรับโครงสร้างการปรับโครงสร้างยืดไปผ่อนยาวจริงใช่ผ่อนน้อยลงจริงดูเหมือนสบายขึ้นนะตัวเบาขึ้นนะแต่อย่าลืมว่าพอถัวไปดูดอกเบี้ยโอ้โหเพิ่มมาบานเลย
แต่มูลค่าหนี้มันก็สูงขึ้น พอจบ พอจบโครงการแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันไปบวกอีกเยอะเลย
ใช่ ดูเลยครับมันอีกเยอะเลยประเภทนี้ผมบอกให้นะคนที่ผ่อนเนี่ยสมมติอะผ่อน10 ปี เดือนละหมื่น
ค่ะ
ฟังดูโอเคสบายฉันก็ผ่อนไปเรื่อยๆฉันมีตังค์ฉันก็ไม่โปะนะ
อ่าฮะ
ผ่อนไปเงี้ยนะคิดว่าโอเคแต่คุณไปลองไปคิดดูสิครับ จากซื้อที่ร้านเนี่ยกลายเป็นเกือบ3 ล้านอ่ะ
ใช่รถเหมือนกันจากรถเจ็ดล้านหนึ่งกลายเป็นล้านห้าล้านหก
โอ้โหมันไปไกลมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดดอกนะตัดต้นนะตัดต้นนะ
อืม จากต้น
จ่าย 12,000จ่าย13,000ลดต้นลดดอกหลักกฎหลัก
ไปโปะ
แบงค์เนี่ยมันคือลดต้นลดดอก
ใช่ ใช่
เอาพี่หนึ่งไปปรับโครงสร้างเขาไม่ยอมปรับก็ไม่ยอมปั๊บพี่ก็จ่ายเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าจ่ายน้อยลงสบายตัวจริงใช่แต่ว่าภาระดอกเบี้ยมันจะสูงมากนะครับสองพี่ลองรีไฟแนนซ์ดูไปติดต่อธนาคารอื่นดูครับพี่ครับพี่มงคล
ครับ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 
โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ